ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูสิงห์ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลโคกตาล ตั้งอยู่บ้านโคกตาลกลาง หมู่ที่สิบ ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวภัทรไทยโพทอง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูสิงห์ สร้างการบริหารงานของกศน.ตำบลโคกตาล ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวภัทรไทยโพทอง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูสิงห์ สอง นางสาวกชพันธ์ปรือปรัก ครูชำนาญการ ทำหน้าที่นิเทศติดตามการจัดกิจกรรม สาม นางกัญญรัตน์รัตนพันธ์ ครูกศน.ตำบล สี่ นายจำนงปลื้มใจ ครูกศน.ตำบล ห้า นายวรชาปราศัย ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลโคกตาล ขอนำเสนอข้อมูลประกอบการประเมิน ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ดังนี้ กศน.ตำบลโคกตาล มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างสมบูรณ์และเป็นระบบ มีการพัฒนาเว็บไซต์หรือแฟนเพจของกศน.ตำบลโคกตาล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด กศน.ตำบลโคกตาล มีนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เก้าสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน กศน.ตำบลโคกตาล มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่ม โดยมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาในด้านการจัดการเรียนการสอน มีการประเมินการรู้หนังสือ การอ่านออกเขียนได้ มีการนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีการติดตามผู้เรียนโดยการออกเยี่ยมบ้านอย่างสม่ำเสมอ สอดคล้องกับโครงสร้างของหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดห้าห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็น หกสิบสี่จุดสี่สี่ ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสามแปด กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตร การทำฝ้าเพดาน หลักสูตรพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่แปด จำนวนผู้รับบริการ การศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ครบทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้แก่คนในชุมชน มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่มีจิตอาสา เสียสละเพื่อส่วนรวม ดูแลบ้านหนังสือชุมชน โดยมีเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน มีผลการดำเนินงาน สองร้อยสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด หน่วยบริการเคลื่อนที่ ครูมีระดับความสำเร็จในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ในชุมชน มีการเข้าร่วมประชุม วางแผนงาน และจัดกิจกรรม มีการสนับสนุนทรัพยากร ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการนิเทศ ติดตามการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรม ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพ ของกศน.ตำบลโคกตาล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลโคกตาล มีสภาพอาคารที่มั่นคง ปลอดภัย เป็นสัดส่วน มีความสะอาด สะดุดตา และเป็นเอกเทศ มีชีวิตชีวา ทำให้ผู้รับบริการมีความสุข มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อาทิ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ความเร็วสูง และสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย มีจุดเช็คอินให้ผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการจัดการศึกษาทางด้านพื้นฐานและด้านอาชีพ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการ กศน.ตำบลโคกตาล มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลงานเชิงประจักษ์ โดยมีผลการเข้าสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีการวางแผนอย่างเป็นระบบและครอบคลุม มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ ที่มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งระบบ onsite ออนไลน์ on hand และ on demand ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลโคกตาล ได้จัดทำข้อมูลแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม ร่วมส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิต มีการร่วมกันนิเทศ ติดตาม โดยมีอาสาสมัคร กศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และอาสาสมัครในรูปแบบอื่น ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบลโคกตาล อย่างทั่วถึงมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลโคกตาล มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน สามารถนำไปใช้ได้จริง เช่น การจัดการเรียนการสอนผ่าน คิว อาร์ Code Google Form Google Site โดยใช้ร่วมกับระบบ แอล เอ็ม เอส ของสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ มีการเผยแพร่ผ่านทางช่องทาง Google Site เพจ Facebook กลุ่ม ไลน์ ทำให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามศักยภาพของผู้เรียนและความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการพัฒนาช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้นักศึกษาผู้รับบริการใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีทักษะในการเรียนรู้ ส่งผลให้ กศน.ตำบลโคกตาล มีผลการเข้าสอบของนักศึกษาเพิ่มขึ้น และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นตามลำดับ กศน.ตำบลโคกตาล ขอนำเรียนข้อมูล เพื่อประกอบการพิจารณา ประเมิน กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ไว้เพียงเท่านี้ ในส่วนของรายละเอียดจะปรากฏดังเอกสารตามตัวชี้วัด ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ ได้กรุณานิเทศ และให้คะแนนได้ตามอัธยาศัย ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ